ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1003 ร่วมมือ 2 แต่ว่าเยี่ยนอ๋องขมวดคิ้วกำลังจะเอ่ยบางอย่างเห็นชัดว่าเว่ยจวินมั่วเองก็ไม่อยากฟังคำเกลี้ยกล่อมของเขาแล้วเอ่ยสวนอย่างหนักแน่นเสด็จลุงหากเกิดเรื่องกับเสด็จแม่และอุสยาสำหรับกระหม่อมแล้วความสำเร็จยิ่งใหญ่เพียงใดก็ไม่อาจทดแทนได้ เยี่ยนอ๋องนิ่งเงียบอยู่นานสุดท้ายจึงถอนหายใจเอ่ยช่างเถิดเจ้าไปเถิด ขอบพระทัยเสด็จลุงพะยะค่ะเว่ยจวินมั่วยกมือขึ้นประสานเยี่ยนอ๋องโบกมืออย่างอ่อนล้าไม่เอ่ยสิ่งใด ในเมืองอวินตูจูชูอวีนั่งพลิกอ่านหนังสืออยู่บนโต๊ะในห้องหนังสืออย่างอารมณ์ดีสาวใช้จูเอ๋ยยกผลไม้สดเดินเข้ามาเห็นมุมปากของนางมีรอยยิ้มประดับอยู่จึงยิ้มตามไปด้วยดูเหมือนคุณหนูจะอารมณ์ดีนะเจ้าคะ จูชูอวีวางหนังสือในมือลงเอ่ยเสียงเรียบไม่เลวจริงๆโจมตีอวินตูเชื่อว่าอีกไม่นานก็จะได้กลับจินหลิงแล้ว รอกลับถึงจินหลิงเกรงว่าคุณหนูก็คงเป็นชายาเอกขององค์ชายแล้วเจ้ากะบ่าวยินดีกับคุณหนูด้วยนะเจ้าคะจูเอ๋อเอ่ยด้วยรอยยิ้มตอนนั้นพวกเขาทุกคนรวมทั้งนางที่เติบโตมาพร้อมกับคุณหนูใหญ่ต่างก็ไม่เข้าใจแผนการของคุณหนู ไม่ยอมแต่งงานกับเซียวเชี่ยนเย่ที่เป็นหวงจังซุนในตอนนั้นกระทั่งหลังจากที่เซียวเชี่ยนเย่ขึ้นครองราชย์แล้วยังไม่ยอมเข้าวังทว่าพาตนเองแต่งมาไกลถึงโยโจทั้งๆที่ไม่ได้รับการยอมรับแต่นี่เพียงกี่ปีกลับจีนหลิงอีกครั้งคุณหนูก็จะกลายเป็นชายาเอกขององค์ชายแล้วจูเอ๋อรู้ว่าคนฉลาดอย่างคุณหนูจะไปเป็นอนุให้คนอื่นได้เยี่ยงไรหากตอนนั้นแต่งกับเซียวเชี่ยนเย่ต่อให้กลายเป็นกุ้ยเฟยแต่เมื่อเยี่ยนอ๋องเข้าวังก็ไม่เหลือสิ่งใดแล้วคุณหนูช่างมองการไกลทำให้คนต้องนับถือ ระวังวาจาด้วยจูชูอวิเอ่ยเสียงเบา จูเอ๋อรีบปิดปากบ่าวพูดมากคุณหนูได้โปรดอภัย แน่นอนว่าจูชูอวีไม่ได้คิดจะโทษนางเพียงเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางเจ้าเป็นคนฉลาดแต่ต้องระมัดระวังจะดีใจจนหลงระเริงไม่ได้ เจ้ากับคุณหนู จูชูอวีพยักหน้าพึงพอใจเอ่ยถามฝั่งจินหลิง ท่านพ่อตอบกลับมาหรือไม่ จูเอ๋อพยักหน้าเอ่ยคนที่เราทิ้งเอาไว้ที่จีนหลิงส่งข่าวมาแล้วเจ้ากะไม่กี่วันที่ผ่านมานายท่านได้บริจาคเงินจำนวนมากเพื่อเป็นเงินเดือนทหารในราชสำนักแต่โดยส่วนตัวแล้วเกรงว่านายท่านเองก็คงไม่พอใจ หากเกลี้ยกล่อมให้นายท่านยอมแพ้คิดว่าคงไม่ยาก อย่างไรตระกูลจูก็เป็นตระกูลพ่อค้าไม่มีผลประโยชน์อย่าได้หวังว่าพวกเขาจะจ่ายออกไปจำนวนมาก อีกทั้งตอนนี้คนที่มีตาก็คงดูออกอย่างไรเซียวเชี่ยนเย่ก็ไม่อาจสู้ความแข็งแกร่งของเยี่ยนอ๋องได้ใครบริจาคเงินจวนเกาอี้โหหากายสติดีอยู่ไม่มีทางเด็ดขาดเกรงว่าคงถูกเซียวเชี่ยนเย่บีบบังคับกระมังสถานการณ์เช่นนี้พวกเขาคิดจะเกลี้ยกล่อมเกาอี้โหคงไม่ใช่เรื่องยากอย่างไรเสียบุตรีเชื้อสายหลักของเกาอี้โหก็เป็นถึงสะใภ้รองจวนเยี่ยนอ๋อง จูชูอวีครุ่นคิดอยู่นานเอ่ยข้าจะเขียนจดหมายเจ้าให้คนนำไปส่งให้ถึงมือท่านพ่อเซียวเชียนเย่ใกล้จะจบสิ้นแล้วหากท่านพ่อคิดจะเฝ้าพระสนจูเฟยกับบุตรเขยนั่นคงทำได้เพียงปล่อยให้ตระกูลจูตายไปด้วยกันอย่าได้ลืมเสียว่าเสด็จพ่อไม่ใช่เซียวเชียนเย่เซียวเชียนเย่จิตใจดีใจอ่อนไม่เด็ดขาดหากไม่ถึงที่สุดก็ไม่กล้าชนกับตระกูลขุนนางแต่เยี่ยนอ๋องไม่เหมือนกันเยี่ยนอ๋องยึดหลักการติดตามอยู่ขัดขวางตายมาโดยตลอดไม่ว่าเจ้าจะเป็นตระกูลขุนนางหรือนักปราชญ์ผู้มีความรู้ใครขวางทางสังหารให้สิ้น จูเอ๋อพยักหน้ายิ้มพลางเอ่ยหากตระกูลจูสามารถเป็นผู้นำในการเข้าร่วมกับเยี่ยนอ๋อง นั่นก็เป็นคุณความชอบใหญ่หลวงท่านอ๋องจะต้องให้ความสำคัญกับตระกูลจูและคุณหนูอย่างแน่นอนเจ้าค่ะ จูชูอวีเม้มริมฝีปากเผยรอยยิ้มจางเยี่ยนอ๋องและพระชายาเยี่ยนอ๋องไม่ชอบนางหรือไม่เป็นไรเวลานานไปพวกเขาก็จะรู้ นางต่างหากที่เป็นบุตรสะใภ้ที่สามารถช่วยจวนเยี่ยนอ๋องได้เมื่อเทียบกับเฉินซื่อที่ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรและซุนเหยียนเอ๋อที่ทำอันใดไม่เป็นสักอย่าง นางต่างหากที่เป็นสตรีที่เหมาะสมกับเชื้อพระวงศ์ที่สุด เสี่ยวอวีเอ๋อไม่ได้เจอกันนานดูเหมือนจะอารมณ์ดีไม่เลวเสียงอ่อนโยนดังขึ้นริมหน้าต่างนอกประตูจูชูอวีหัวใจกระตุกรีบหันกลับไปมองเห็นกงวีเฉินยืนอยู่ริมหน้าต่างดวงตาเย็นชาคู่หนึ่งมองลอดผ่านหน้ากากดุร้ายมายังตนเอง เจ้าจูชูอวีตื่นตกใจไม่ได้สนใจอันใดมากรีบเปิดหน้าต่างดึงเขาเข้ามากงวีเฉินเดินเนิบนาบเข้ามาอย่างไม่ใส่ใจด้านหลังยังมีชายชุดดำติดตามมาหนึ่งคน สีหน้าจูชูอวีซีดขาวเจ้าช่างกล้านักหากถูกจับได้เจ้ากับข้าคงซวยไปด้วยกัน กงวีเฉินนั่งเอนหลังพิงพนักเก้าอี้อย่างเกียจคร้านเอ่ยด้วยรอยยิ้มเจ้าวางใจ ตอนนี้เว่ยจวินมั่วไม่ได้อยู่ที่อวินตู ไม่มีใครว่างมาสนใจเจ้าหรอก เจ้ามาทำไมจูชูอวิกัดฟันกวาดตามองกงวีเฉินเอ่ยเสียงเย็นตอนนั้นอยู่หลิงโจวถูกเว่ยจวินมั่วทำร้ายจนพิการแล้วมิใช่หรือจูชูอวีคิดว่าเว่ยจวินมั่วทำลายวรยุทธ์ของกงวิเฉินก็เป็นเรื่องงอที่ดีอย่างน้อยเขาก็ไม่อาจมาปรากฏตัวต่อหน้านางราวกับผีได้อีกแล้วแต่ขณะเดียวกันนางเองก็กังวลมากขึ้นกงวิเฉินที่ไม่มีวรยุทธ์วิ่งมาหาเขายิ่งทำให้คนจับได้ง่ายขึ้น ดวงตาของกงวิเฉินเย็นชาเสี่ยวอวีเอ๋อข้าไม่ได้มาเพื่อฟังคำเย้ยหยันจากเจ้าหรือว่ายกมือขึ้นมาสัมผัสเบาๆไปที่รอยประทับดอกไม้บนใบหน้าสวยของจูชูอวีเอ่ยเสียงอ่อนโยนสวยจัง เจ้าว่าหากเพิ่มมาอีก2 รอยจะสวยกว่านี้หรือไม่ ใบหน้าของจูชูอวีซีดขาวจูเอ๋อที่อยู่ด้านข้างยิ่งตกใจจนไม่กล้าขยับเขยื้อน เนิ่นนานจูชูอวีจึงกัดฟันเอ่ยเจ้าคิดจะทำอันใดกันแน่หากถูกคนจับได้ กงวีเฉินถอนหายใจเบาๆหลายปีมานี้ข้าถามตนเองว่าไม่เคยมารบกวนเสี่ยวอวีเอ๋อแม้แต่ครั้งที่แล้วเจ้าหลอกใช้เสี่ยวเตี๋ยข้าก็ยังไม่ได้ว่าอันใด ยายเสี่ยวอวีเอ๋อถึงไม่เกรงใจต่อข้าเช่นนี้จูชูอวียิ้มหยันอยู่ในใจ ยกมือขึ้นสัมผัสรูปดอกไม้บนใบหน้าของตนตีหน้าตึงไม่เอ่ยสิ่งใด กงวิเฉินยักไหล่ก็ได้เดี๋ยวกองทัพโยโจก็ต้องข้ามน้ำแล้วการยึดจินหลิงเป็นเรื่องจะช้าจะเร็วเท่านั้น เซียวอวีเอ๋อก็จะเป็นพระชายาเอกขององค์ชายแล้วไม่ควรมายินดีหรอกหรือ จูชูอวีหลุบตาลงเอ่ยเสียงเรียบขอบคุณ กงวิเฉินมองสำรวจจูชูอวีอย่างสนอกสนใจน่าแปลกข้าว่าข้ามองคนไม่พลาดแต่กลับดูถูกเจ้ามาตลอด ตั้งแต่บุตรีจวนเกาอี้ปัวจนกระทั่งมาเป็นว่าที่พระชายาเอกขององค์ชายทั้งยังเป็นมาคิดดูให้ดีชีวิตของเจ้าดูจะเป็นตำนานยิ่งกว่าซิงเฉิงจวินจูเสียอีกแม้จวนเกาอี้ปัวจะเป็นตระกูลผู้มีอำนาจแต่บุตรีของจวนเกาอี้ปัวก็ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นชายาขององค์ชาย การเป็นพ่อค้าทำให้พวกนางไม่อาจเทียบได้แม้แต่ขุนหนูลูกขุนนางธรรมดาระดับ4ระดับ5หากมิใช่เพราะจูชูอวีถูกอดีตฮ่องเต้แต่งตั้งเป็นเซียนจู่ อีกทั้งฝ่าบาทยังแต่งตั้งขึ้นเป็นจวินจู่ด้วยตนเอง ไม่ว่าอย่างไรจวนเกาอี้ปัวก็ไม่อาจยัดบุตรีไปเป็นบุตรสะใภ้ในจวนอ๋องได้ หากเอ่ยถึงผลลัพธ์ซิงเฉิงจวินจู่ที่เปล่งประกายยิ่งกว่าจูชูอวียังแพ้นางไปหนึ่งขั้น อย่างไรตัวตนของเว่ยจวินมั่วอย่างสูงที่สุดก็คงเป็นได้เพียงโอรสขององค์หญิงนอกเสียจากเขาจะตั้งตนเป็นอ๋องมิเช่นนั้นหากตายไปก็คงเป็นได้เพียงจวินจู่ที่มีแซ่ต่างกันต้าเซี่ยมีกฎอยู่ว่าแซ่ต่างกันไม่อาจแต่งตั้งเป็นชินอ๋องได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามจูชูอวีก็ไม่ใช่คนที่จะมองการไกลเพียงนี้ จูชูอวีสีหน้าเรียบนิ่งเจ้าสำนักชมเกินไปแล้วชูอวีเพียงโชคดีเท่านั้นไหนเลยจะเทียบกับซิงเฉิงจวินจู่ได้เจ้าสำนักเอ่ยมาเถิดว่ามาด้วยเหตุอันใดอย่างไรที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ที่เจ้าสำนักจะอยู่ได้นาน ดีเสี่ยวอวีเอ๋อช่างเปิดเผยกงวิเฉินยิ้มเอ่ยเช่นนั้นข้าจะเอ่ยตามตรงเว่ยจวินมั่วกำลังจะกลับเฉินโจวข้าไม่อยากให้เขากลับมาอีก คิดว่าเสี่ยวอวีเอ๋อก็คงคิดเช่นเดียวกับข้ากระมังมือจูชูอวีสั่นเทาไม่ทันระวังทำถ้วยชาบนตรงหน้าคว่ำลงไปใบหน้างดงามจ้องกงวิเฉินเขม็งด้วยสายตาราวกับไม่อยากเชื่อไม่อยากให้คุณชายเว่ยกลับมาหรือเจ้าสำนักกง เจ้ากำลังทำให้ข้าลำบากใจหรือกำลังล้อข้าเล่นเจ้าคิดว่าข้ามีความสามารถอันใดไปสู้กับคุณชายเว่ยข้าไม่มีความแค้นกับคุณชายเว่ยใหญ่ต้องไปหาเรื่องเขา ไม่มีความแค้นหรือ กงวิเฉินไม่รีบร้อนแต่ว่าข้ามีความแค้นกับเว่ยจวินมั่วนี่ ข้าทำไม่ได้จูชูอวิยืนยันที่จะปฏิเสธเขานางเป็นคนฉลาดรู้ว่าเรื่องใดทำได้เรื่องใดทำไม่ได้มีเช่นนั้นนางก็คงมาไม่ถึงวันนี้อย่างเช่นการคาดหวังในตัวคุณชายเว่ยในตอนนั้นแต่เมื่อนางพบว่าการเป็นศัตรูกับหนานกงมั่วมิใช่เรื่องฉลาดนักจึงได้ละทิ้งมันไป หากยังต่อสู้อย่างโง่เขลาเพื่อบุรุษดังเช่นสตรีทั่วไปไม่แน่ว่านางคงตายอยู่ในมือหนานกงมั่วไปตั้งนานแล้ว กงวิเฉินเอ่ยเสียงเรียบเสี่ยววิเอเออจะไม่ทบทวนดูสักหน่อยหรือการปฏิเสธโดยไม่คิดลังเลของเจ้า ทำให้ข้าเสียใจนะ กงวิเฉินเจ้าอย่าได้คืบจะเอาศอกอย่าลืมเสียเจ้าเองก็มีจุดอ่อนอยู่ในมือข้าใบหน้าของจูชูอวิทมึนขึ้นเอ่ยเสียงเข้ม กงวิเฉินยกมือขึ้นหยุดชายชุดดำด้านหลังจุดอ่อนหรือฮือหากเร็วกว่านี้ไม่แน่ว่าแผนการนี้อาจมีประโยชน์แต่ว่าตอนนี้เว่ยจวินมั่วเริ่มสงสัยตัวตนของข้าไปนานแล้ว ตอนนี้ต่อให้เจ้าขายข้าจะมีประโยชน์อันใดกับเจ้า ใบหน้าของจูชูอวิราวกับน้ำค้างแข็งจ้องมองกงวิเฉินในเมื่อถูกสงสัยแล้ว เจ้ายังไม่หนีเอาชีวิตรอดอีกหรือ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอย่างนั้นหรือ ฮือกงวิเฉินหัวเราะอย่างมีความสุขสงสัยแล้วอย่างไรเว่ยจวินมั่วกล้าลงมือกับข้าหรือ จูชูอวิใช้ความคิดเจ้าเตรียมทางหนีที่ไล่แล้วอย่างนั้นหรือเสด็จพ่อเสด็จแม่หรือว่า เมื่อครู่เจ้าก็บอกอยู่แล้วว่าจะขายข้าเจ้าคิดว่าข้าจะบอกเจ้าหรือกงวิเฉินรู้สึกน่าขันจูชูอวิเองก็รู้ว่าเมื่อเขาไม่อยากเอ่ยต่อให้ขุดเพียงใดก็ไม่ได้อันใดออกมาทำได้เพียงเปลี่ยนเอาหัวข้อเรื่องที่เจ้าว่าข้าทำไม่ได้ต่อให้สังหารข้าก็ทำไม่ได้ข้ารู้ตัวข้าดีไม่คิดว่าตนเองจะเป็นศัตรูกับคุณชายเว่ยได้ กงวิเฉินยิ้มเอ่ยเสียงอ่อนโยนเสี่ยวอวีเอ๋อเข้าใจข้าผิดแล้วยายข้าจะไร้ความปราณียอมให้หญิงงามไปเผชิญหน้ากับเว่ยจวินมั่วเจ้าคนไร้หัวใจนั่นได้เล่า จูชูอวีเอ่ยข้าก็ไม่อาจช่วยเจ้าเกลี้ยกล่อมเซียวเชียนเหวยได้ตอนนี้นางและเซียวเชียนเหวยเรียกได้ว่ามีประโยชน์ร่วมกันหลอกใช้เซียวเชียนเหวยไม่ได้ต่างจากหลอกใช้ตนเอง กงวิเฉินถอนหายใจสตรีแต่งออกไปก็เชื่อฟังสามีของตนจริงๆก็ได้ข้ารับรองว่าจะไม่ดึงเซียวเชียนเวียนมาเกี่ยวข้องเป็นอย่างไรเพียงช่วยข้าเล็กๆน้อยๆก็พอแล้ว จูชูอวิมองเขาด้วยความสงสัยเจ้าจะทำอันใด กงวิเฉินยิ้มเอ่ยหาเรื่องให้เว่ยจวินมั่วเล็กน้อยสังหารเขาไม่ได้ก็ไม่รีบอย่างน้อยในตอนที่ตีจีนหลิงอย่าให้เขาได้กลับมาเป็นอย่างไร เจ้าเองก็ไม่หวังให้เว่ยจวินมั่วและเซียวเชียนเหวยต้องแย่งความสำเร็จกันไม่ใช่หรือมีเขาอยู่ผลงานในการตีจีนหลิงนั้นเซียวเชียนเหวยอย่าได้หวังเลย ดวงตาของจูชูอวิวาวับข้าจะได้สิ่งใด กงวิเฉินยิ้มตาหยีเวลาที่เหมาะสม ข้าสามารถช่วยเจ้าจัดการกับเซียวเชียนชื่อได้ คำไหนคำนั้น ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1004หนอนบ่อนไส้การพบกันของพ่อลูก1เซียวเชียนเหวยเดินเข้ามาในห้องหนังสือพลันเห็นจูชูอวิกำลังนั่งเขียนพู่กันอยู่หลังโต๊ะแม้แต่เขาเดินเข้ามายังไม่เงยหน้ามามองเลยสักนิดมีเพียงจูเอ๋อที่ยืนเฝ้าอยู่ด้านข้างย่าอัดตัวแสดงความเคารพเบาๆเซียวเชียนเย่เลิกคิ้วชูอวิกำลังเขียนอันใดอยู่หรือจูชูอวิก็ไม่ปิดบังยิ้มเบิกบานเอ่ยข้าเขียนจดหมายให้ท่านพ่อเจ้ากะ ได้ยินเช่นนั้นเซียวเชียนเหวยจึงขมวดคิ้วมุ่นโดยไม่รู้ตัวเกาอี้โหเป็นคนของเซียวเชียนเย่เวลานี้จูชูอวิเขียนจดหมายหาเกาอี้โห หากเสด็จพ่อหรือพี่ใหญ่เหล่านั้นได้ยินเข้าคงไม่ใช่เรื่องดีสำหรับทั้งสองอย่างแน่นอน จูชูอวียิ้มบางท่านพี่ไม่ต้องกังวลในเมื่อข้าเป็นสะใภ้จวนเยี่ยนอ๋องแล้ว แน่นอนว่าต้องทำเพื่อจวนเยี่ยนอ๋องท่านพี่ดูสิ เอ่ยจบพลันยื่นจดหมายที่เขียนยังไม่เสร็จไปตรงหน้าเซียวเชียนเหวยเซียวเชียนเหวยรับมาด้วยความสงสัยทว่าอดตกใจไม่ได้นี่ชูอวีคิดว่าจะสำเร็จหรือไม่จูชูอวียิ้มร่าเอ่ยบิดาของข้าไม่ใช่คนโบราณคร่ำครึอยากเกลี้ยกล่อมเขาไม่ใช่เรื่องยาก ได้ยินเช่นนั้นใบหน้าของเซียวเชียนเหวยจึงมีรอยยิ้มขึ้นมาเอ่ยเสียงเบาหากทำสำเร็จเสด็จพ่อก็จะจดจำความดีความชอบนี้ของเจ้า จูชูอวีหลุบตาลงในเมื่อเป็นสามีภรรยาใหญ่ต้องแบ่งเจ้าข้าสามารถแบ่งเบาภาระท่านพี่ได้นับเป็นวาสนาของข้า เซียวเชียนเหวยลูบหลังมือจูชูอวีทั้งสองจูงมือไปนั่งลงจูเอ๋อมองทั้งสองยกมือปิดปากยิ้มแล้วถอยออกไป เซียวเชียนเหวยเงียบไปชั่วครู่ในเมื่อชูอวีอยากแบ่งเบาภาระของเสด็จพ่อเพียงแต่ต่อให้เกลี้ยกล่อมเกาอี้โหได้เกรงว่าคงจะเซียวเชียนเหวยไม่ได้เอ่ยออกมาตรงๆแต่จูชูอวีกลับเข้าใจความหมายของเขา แม้จวนเกาอี้โหวจะดูโดดเด่นในจินหลิงทว่านั้นเป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้นหากเอ่ยถึงอำนาจในราชสำนักตระกูลจุกลับไม่มีอำนาจหรือบุคคลใดที่เชิดชูออกหน้าออกตาได้เอ่ยถึงส่วนตัวก็ยิ่งไม่อาจเทียบกับตระกูลขุนนางที่มีอำนาจเบื้องหลังยิ่งใหญ่เหล่านั้นต่อให้ตระกูลจูคิดจะสวามิภักดิ์ต่อจวนเยี่ยนอ๋องในตอนที่จินหลิงยังไม่ถูกบุกโจมตีความสามารถที่จะช่วยเหลือจวนเยี่ยนอ๋องนั้นมีขีดจำกัดมาก จุดนี้ความจริงจวนเกาอี้โอนไม่อาจสู้เว่ยจวินมั่วได้ยามนี้คุณชายฉินเป็นลูกน้องของเว่ยจวินมั่วบุตรชายคนโตของตระกูลลิ่นเป็นสหายที่เติบโตมากับเว่ยจวินมั่วแม้ว่าเขาจะถูกไล่ออกจากตระกูลลิ่นแล้วก็ตามแต่พู่กันอันเดียวอย่างไรก็ไม่อาจเขียนตัวอักษรลิ่นออกมาได้สองตัว นายท่านตระกูลลิ่นอย่างไรก็ยังเป็นบิดาของเขาอีกทั้งตระกูลเซี่ยยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลของมารดาหนานกงมั่วแม้จะไม่มีตระกูลเมิ่งแล้วแต่แม่เฒ่าตระกูลเซี่ยยังอยู่อย่างไรตระกูลเมิ่งเซี่ยสองตระกูลก็ยังหลงเหลือความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่ จูชูอวิเองก็เข้าใจหลักการนี้เพียงเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางท่านพี่ไม่ต้องกังวลแม้ตระกูลจะทำได้ไม่มากนัก แต่ว่าขอเพียงตระกูลจูสามารถลุกขึ้นมาก่อนใครได้ไม่ต้องกังวลว่าในเมืองจินหลิงจะไม่มีผู้ใดปฏิบัติตามยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้บิดาของข้ายังนับว่ามีเสียงอยู่ในจินหลิงบ้างพวกเราจะทำอันใดแน่นอนว่าคงสะดวกสักหน่อยมีเขาช่วยจัดการให้เงียบๆจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเจ้ากะ เซียวเชียนเหวยพยักหน้าเป็นเช่นนั้นก็ดีเช่นนั้นก็ลำบากเจ้าแล้ว จูชูอวิเม้มปากยิ้มบางมองดูสีหน้าของเขาเอ่ยเมื่อครู่เห็นสีหน้าของท่านไม่ดีนัก เกิดเรื่องอันใดขึ้นหรือไม่ เซียวเชียนเหวยส่ายศีรษะถอนหายใจไม่มีอันใดหรอก พี่ชายกลับเฉินโจวแล้วจูชูอวีแซงทำท่าทีไม่เข้าใจคุณชายเว่ยกลับเฉินโจวแล้วหรือเจ้าคะ เซียวเชียนเหวยพยักหน้าพี่ชายบอกว่าหลังจากโจมตีอวินตูแล้วเหลือเพียงข้ามน้ำก็สามารถมุ่งตรงเข้าจินหลิงได้แล้ว เขาจะกลับเฉินโจวไปจัดการเรื่องเอ้อกัวกง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ยายท่านพี่จึงกลัดกลุ้มเล่าจูชูอวีเอ่ยเสียงเบาเซียวเชี่ยนเหวยเอ่ยเสียงเข้มเสด็จพ่อยกทหารที่เฝ้าประจำการอวินตูให้หนานกงชวีบัญชาการแล้วจูชูอวีไร้ซึ่งคำพูด ยามนี้ทหารที่เฝ้าประจำการที่อวินตูนั้นล้วนเป็นกองทัพเฉินโจว เดิมทีก็เป็นหนานกงชวีที่บัญชาการคุณชายเว่ยไปแล้วมีหนานกงชวีมารับช่วงต่อไม่มีสิ่งใดไม่ถูกแต่ปัญหาก็คือจวนเยี่ยนอ๋องยกทัพมา3 ปี ตอนนี้กำลังจะเข้าตีจินหลิงแล้วแต่ว่าคุณชายทั้งสามของเยี่ยนอ๋องกลับไม่มีใครมีอำนาจทหารอยู่ในมือทว่ากลับให้ขุนพลยังหนุ่มหลายคนที่มาทีหลังนำหน้าไปก่อนไม่เอ่ยถึงหนานกงชวีลิ่นฉังเฟิงเจียนชิวหยางคนของเว่ยจวินมั่วเหล่านั้นแม้แต่เฉินซิวเซวีปินจูเหมิงคนเหล่านี้เวลานี้สามารถนำทัพทหาร 2-3 หมื่นกลายเป็นรองแม่ทัพแล้วนี่ทำให้คนยากที่จะสบายใจได้จริงๆจูชูอวีถอนหายใจออกมาเบาๆเอ่ยใหญ่ท่านพี่ต้องโกรธเพียงนี้ท่านไม่ลองเปลี่ยนมุมมองแม้ว่าในมือของท่านไม่มีกำลังทหารแต่พี่ใหญ่และน้องสามเองก็ไม่มีเช่นกัน ส่วนกองทัพเฉินโจวอย่างไรก็เป็นกองทัพที่คุณชายเว่ยสร้างมาเองกับมือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับใคร จูชูอวีไม่เอ่ยคงจะดีเพียงเอ่ยเซียวเชียวเชียนก็นึกถึงเนื้อหาในจดหมายลับที่ได้รับเมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ว่าเขาจะไม่รู้ว่านั่นคือแผนการของเซียวเชียนเย่แต่เมื่อลองคิดถึงเนื้อหาในจดหมายนึกถึงความไม่สมเหตุสมผลของเสด็จอาที่มีต่อวันเกิดของพี่ชาย นึกถึงความสำคัญที่เสด็จพ่อมอบให้อีกทั้งกองกำลังทหารนับแสนในมือของเขาในตอนนี้เมล็ดพันธุ์ความสงสัยพลันหยั่งรากลึกอยู่ในใจโดยไม่รู้ตัวไม่อาจต้านทานได้ เซียวเชียนเหวยลังเลอยู่นานจึงเอ่ยถามอย่างอดไม่ได้ชูอวีเจ้ารู้จักพี่ชายมากน้อยเพียงใด จูชูอวีชะงักลอบจับสังเกตถึงความคิดของเซียวเชียนเย่ถึงความหมายของคำถามของเขา อย่างไรเมื่อก่อนในตอนที่นางยังไม่ทันคิดให้รอบคอบนางเองก็เคยแสดงออกถึงความหมายที่มีต่อคุณชายเว่ยใหญ่ท่านพี่จึงถามเช่นนี้เจ้ากะ เซียวเชียนเหวยเอ่ยเสียงเข้มเจ้าคิดว่าพี่ชายมีเจตนาอันใดหรือไม่ ในหัวของจูชูอวีมีแสงปรากฏขึ้นเข้าใจในทันทีท่านพี่กังวลว่าคุณชายเว่ยมีกำลังทหารของตนเองแล้วจะอยู่เหนือการควบคุมหรือเจ้ากะ เซียวเชียนเหวยขมวดคิ้วสถานการณ์ตอนนี้ก็เกิดจากผู้ปกครองเมืองที่มีอำนาจเกินไปมิใช่หรือเซียวเชียนเย่ลดอำนาจผู้ปกครองเมืองพวกเขาที่เป็นผู้ปกครองเมืองก็ต้องต่อต้านแต่เซียวเชียนเหวยรู้อยู่แก่ใจรออนาคตเสด็จพ่อขึ้นปกครองใต้ล่าก็ต้องลดอำนาจผู้ปกครองเมืองเช่นกันเพียงอาจจะเปลี่ยนวิธีเท่านั้นเตียงของตนเองจะปล่อยให้คนอื่นขึ้นมานอนสบายได้เยี่ยงไร นึกถึงฮ่องเต้ที่ต้องมีวาจาที่น่าเชื่อถือจะยอมให้ผู้ปกครองเมืองมีกำลังทหารในมือมากมายได้เยี่ยงไรความคิดเดียวกันเสี่ยวเชี่ยนเยี่ยพ่ายแพ้มิใช่ว่าเขาลดอำนาจผู้ปกครองเมืองผิดแต่เป็นเขาที่มีความสามารถไม่เพียงพอเท่านั้น แต่ว่าเว่ยจวินมั่วเล่าเพียงเสด็จพ่อขึ้นครองบัลลังก์ในมือมีกำลังทหารนับแสนอยู่ในมือคุณชายเว่ยที่นั่งปกครองเมืองเฉินโจวในยามนี้จะยอมส่งอำนาจกำลังทหารมาให้หรือ จูชูอวีถอนหายใจยื่นมือไปแตะแขนของเซียวเชียนเหวยเบาๆเอ่ยท่านพี่ไม่ว่าคุณชายเว่ยจะมีความคิดเยี่ยงไร ตอนนี้ท่านพี่ไม่อาจเป็นศัตรูกับเขาได้อย่างเด็ดขาด เซียวเชียนเหวยก้มลงมองนางจูชัววิเอ่ยความเชื่อใจที่เสด็จพ่อมีต่อคุณชายเว่ยไม่มีผู้ใดจะเทียบได้ หากท่านพี่เป็นศัตรูกับเขาจะทำให้คนอื่นได้ประโยชน์ขอท่านพี่ได้โปรดไตร่ตรองด้วย เซียวเชียนเหวยเงียบไปนานทำได้เพียงถอนหายใจแน่นอนว่าเขาเข้าใจหลักการนี้ ดังนั้นเมื่อได้รับจดหมายมาเขาจึงทำราวกับไม่มีอันใดเกิดขึ้นหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ที่เสด็จพ่อยกอำนาจทางการทหารให้เว่ยจวินมั่วไปหมดแล้วเซียวเชียนเหวยก็รับรู้ถึงตำแหน่งของเว่ยจวินมั่วในใจของเสด็จพ่อเป็นอย่างดี แต่ขณะเดียวกันความหวาดระแวงและความกลัวที่มีต่อเว่ยจวินมั่วกลับมีมากขึ้น จูชูอวิเอ่ยด้วยรอยยิ้มยามนี้ท่านพี่มีเวลาคิดเรื่องเหล่านี้มิสู้หาทางสร้างผลงานใหญ่บุกยึดจินหลิงเสียจะดีกว่า ยามนี้คุณชายเว่ยจากไป สำหรับท่านพี่แล้วไม่ใช่เรื่องไม่ดีเสี่ยวเชี่ยนเหวยพยักหน้าเงียบๆเพียงไม่เข้าใจใหญ่พี่ชายต้องไปในเวลานี้หรือว่าเขาไม่สนใจผลงานยิ่งใหญ่ในการบุกยึดจินหลิงหรือ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ